พี่น้องประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วทางปฐมบันเทิงศิลป์บัดนี้พี่น้องเอ๋ยวันที่สองเมษาที่ผ่านมานั่นนะเพิ่นสิไปแสดงอยู่บ้านดงดงมาไฟตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครสมฟรีสอดแจ้งพะนะว่าเพจของดงบักไฟก็เลยไปโพสต์แจ้งข่าวพี่แจ้งข่าวน้องบัดนี้ลูกวงปฐมบันเทิงศิลป์ก็เลยไปแซ่โพสต์นี้เพจนี้ก่อนสิแซ่พันเขียนข้อความว่าขนมจีนน้ำยาหมาสิบสองโลพร้อมแล้วงับสันว่านั่นนะขนมจีนน้ำยาหมาสิบสองโลพร้อมแล้วงับพะนะว่านั่นบัดนี้นี่มันก็เกิดดราม่าแล้วเนาะคนกสกลเขาก็บ่พอใจแล้วเนาะไปเว้าจังสันน่ะนะปะโถคือจังคนสกลกินอันนี้สู้มองสู้แก่แท้พะนะว่านั่นนะบัดนี้นี่มันเกิดดราม่าขึ้นคุณพ่อปฐมคุณพ่อดาบสอก็เลยต้องมาโพสต์ชี้แจงว่าสืบเนื่องจากบุคลากรทางคณะได้โพสต์เรื่องขนมจีนน้ำยาหมาในเฟซบุ๊กส่วนตัวทางวงบ่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโพสต์ในเชิงดูหมิ่นพี่น้องชาวดงบักไฟหรือพี่น้องชาวสกลนครแต่อย่างใดอาจจะด้วยวุฒิภาวะด้วยความรู้เท่าบ่ถึงการของบุคคลนั้นจึงนำพาสู่การโพสต์ในลักษณะดังกล่าวทางคณะปฐมบันเทิงศิลป์บ่ได้นิ่งนอนใจและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้กล่าวตึกตักเตือนบุคคลนั้นแล้วจังกราบขอโทษพี่น้องชาวสกลนครสุผู้สุคนอย่างสุดซึ้งและเพื่อการแสดงแสดงความรับผิดชอบทางคณะจึงได้สั่งพักงานแบบบ่มีกำหนดกับบุคคลดังกล่าวตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความเคารพอย่างสูงเราแสดงความรับผิดชอบออกมาขอโทษแล้วก็พักงานคนนั้นแบบบ่มีกำหนดโอ้ยเดี๋ยวความรู้เท่าบ่ถึงการบักลาเอ่ยบัดนี้นี่หลังจากคุณพ่อปัดคุณพ่อดาบสอโพสต์ไปแล้วหลายคนกันมาคอมเมนต์ต่างๆหน้าหน้าเป็นหยังจังเว้ากับสกลจังซี่เป็นจังคือดูถูกสกลจังซี่คนสกลบ่ได้กินจุดๆสุคนเด้อเป็นหยังคือว่าจังซี่อย่าฟ้าวให้ออกให้มาขึ้นเวทีก็กล่าวขอโทษเทิงเวทีต่อหน้าคนดงบักไฟก่อนหลายคนก็เสียให้มาขึ้นเวทีกล่าวโทษก็ขอโทษต่อหน้าไทดงบักไฟเทิงเวทีก่อนโอ้ยกันได้ขึ้นบักเวทีเทิงดงดงบักไฟมันจะมุนบ่มุนเอเลปานเตเฮ็ดดิบัดนี้พี่น้องมันสิห้ามกันฟังบ่ล่ะบัดนี้นี่พี่น้องผู้ลางคนก็มาโพสต์ด้วยความเป็นห่วงโอ้ยคันเล่าขึ้นเวทีดงบักไฟแล้วก็มุนเอเลเท่านั้นแล้วเอออันกระเทยแห่งหลายอยู่สิบ่ลุลุ่มยองเล่าตีพะนาวาน่ะ <laughs> กับปานม่านนี่พี่น้องแต่ว่าคนที่โพสต์นั่นแล้วก็ออกมาขอโทษอยู่ดิแล้วก็ออกมากล่าวขอโทษมาโพสต์ขอโทษอยู่ว่าขอโทษทุกๆคนนะครับที่โพสต์ไปด้วยความบ่ตั้งใจขอโทษไทสกลคือกันเด้อขอโทษจากใจจริงๆครับแล้วก็รูปไหว้รูปไหว้พี่น้องเอ๋ยรูปพนมมือไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่ายังไงอาจทำจะทำให้ไทดงบักไฟเสียหายขอโทษจากใจจริงครับบ่แม่นขอโทษเที่ยเดียวดิเราโพสต์ขอโทษต้องหลายเที่ยอีกโพสต์หนึ่งก็ว่าขอโทษทุกๆคนนะครับที่โพสต์ไปด้วยความบ่ตั้งใจขอโทษไทสกลด้วยกันเด้อขอโทษจากใจจริงครับพะนะว่าเพราะว่าเราเอ๊ะรู้สึกว่าเราก็เป็นคนสกลคือกันนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเออเด็กน้อยอาจสิโพสต์แบบรู้เท่าบ่ถึงการเนาะอืมแต่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยการสิพิมพ์การสิคอมเมนต์การสิโพสต์อีหยังก็ดีพิจารณาดีๆให้ถี่ถ้วนเออบ่ซั่นแล้วมันสิเป็นโทษเข้าโตเจ้าของด้วยรักและเป็นห่วงบาลาคำเพียงอีพอนี่ก็ได้เนาะเออแล้วก็ขอโทษแล้วล่ะไทสกลก็จักสิว่าจังใดก็พิจารณาเอาเนาะ <laughs> ข้อยก็มีแต่รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยเด็กน้อยรู้สึกว่าสิเป็นไทสกลนำกันซ้ำก็ข้อยก็ศึกษาประวัติบ่ดีปานใดเที่ยอันผิดตกบกพร่องจังใดก็ขออนุญาตบาดคำทั้งปฐมเพิ่นก็ออกมาขอโทษแสดงความรับผิดชอบโดยการพักงานแบบบ่มีกำหนดเด้อละเอ้ยคันสิพักงานแล้วยาวสิบ่ให้ไปขึ้นเวทีทางใดมันก็ตัดโอกาสเด็กน้อยเนาะอือกับจักสิว่าจังใดบุคคลกะไรก็เว้าสู่กันฟังจังซี่ละพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละสวัสดีพี่สวัสดีน้องก็สวัสดีครับสวัสดีครับ